สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิได้นั่งเล่นอยู่ซื่อๆ ก็คิดว่าอยากลำให้หมู่พี่น้องเฮาฟัง บัดนี้เปลี่ยนเป็นบ่แม่นลำทางสั้นลำทางยาวเด้พี่น้อง เอาเป็นจังหวะลำเพลินเบิ่ง ฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หาได้ฟ้อนใส่บุญบั้งไฟ บ้านใดก็ได้ บ้านใดเดี๋ยวนี้ เดือนนี้เพิ่นก็เอาบุญบั้งไฟทุกบ้านนั่นล่ะ เอาไปฟ้อนแห่บั้งไฟนำก็ได้เด้อค่ะเด้อ ก่อนนี่ <coughs> กะจั่งมาเปิดผ้าม่านกั้งแจ้งสว่างสีเขินเขิน สาวโนนเจริญมาหา อย่าท่าทางเลยเด้ออ้าย อย่าท่าทางเลยเด้ออ้าย โอ้ยน้อชาย มา มาอ้าย มาอ้าย พาไปชมถิ่นโนนเจริญบ้านน้องสิลองเว้าสู่ฟัง บ่ต้องตั้งใจต่อรอฝน ถึงฤดูปักดำสิหลั่งลงทางน้ำ ตามคลองน้อยซอยมาจากเขื่อน คือดังเดือนส่องแจ้งบ่มีเศร้าเก่ามอง ตาเหลียวมองจ้องเขื่อนผ่านคำ ตาเหลียวมองจ้องเขื่อนผ่านคำ นั่นภูพานสูงยาวทิวทัศน์งามตา ถึงเดือนห้าห้าสงกรานต์เดือนม่วน จนคำนวณบ่ได้คนไหลเข้าหลั่งโฮม สุขสมชมแคนสีสด จังหวัดงามหมดจดละเหมือนดังเมืองแมน ได้ชมสมใจสุขแสน บ่มีความยากแค้นขอนแก่นโสภา เอามาพี่มา เอามาพี่มากราบให้ท่านได้ทราบว่าพี่มาเยือน เก็บดอกไม้และจุดธูปจุดเทียน เก็บดอกไม้และจุดธูปจุดเทียน ยกมือเหนือเศียรขอให้ท่านคุ้มครอง พระปู่จำลอง พระโสมพระมิตร เหมือนดังดวงจิตของชาวน้ำคำ กราบกรานทุกวันเย็นค่ำ เพราะเป็นผู้นำละขอนแก่นถิ่นงาม หันมาเว้าเมืองงามน้ำแก่น หันมาเว้าเมืองงามน้ำแก่น แฟนผู้ใดอาจฮู้ดูแล้วเที่ยวงาน ฟ้าเปิดม่านมาม่วนหัวใจแฟนผู้ไปเที่ยวงาน สิบ่ลืมเมืองน้อง สิบ่ลืมเมืองน้อง โอ้ย เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง เป็นตาฟังบ่น้อเนาะ ก่อนหลานชายแต่งให้เด้นี่ หลานชายเขียนมาให้แต่งกลอนนี่ขึ้นมาให้ยายร้อง ร้องแล้วก็คิดฮอดหลานแฮงแฮง ไปเรียนหนังสืออยู่ขอนแก่น เพิ่นไปฝึกวิชาอาคม เด้อล่ะเด้อ มือใหม่เพิ่นหัดเขียน เพิ่นอยากให้ เพิ่นว่ายายมักร้องมักลำ เพิ่นเลยแต่งกลอนลำมาให้ ยายก็เลยอยากให้พี่น้องเฮาได้ฟังลองเบิ่ง คิดฮอดพ่อใหญ่ดมเด้ พ่อลุงดมกับยายคำปนเด้อ เซิ้งบั้งไฟเฮาเอากลอนนี่เนาะ ไปเซิ้งเนาะ เฮาไปลำมักฟ้อนในบ้าน ผิดแต่ว่าบ่มีหางเคียง เอาคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง ให้คิดหาคอนเทนต์ใหม่อีกก่อน